ฉันว่ามันเริ่มอัดแล้วนะ เฮ้ทุกคนลองดูนี่สิตาฉันแล้ว
แต่แม่ซื้อนี่ให้ฉันนะ
แล้วไงอ่ะ นี่เอามานะพี่ชอบเอาของของฉันไปหมดเลยอ่ะเพราะฉันทำได้ไง โอ้ โอ้หัวฉันอะ
ไฟของฉัน
นี่เป็นเพราะเธอนั่นแหละ
ฉันเหรอเป็นความผิดของพี่นั่นแหละพี่ชอบทำทุกอย่างพังหมดเลยอ่ะโอ้ย
นี่อย่ามาโยนของใส่ฉันนะ
โดนซะ
เฮ้ยกล้าได้ยังไง พี่บ้าไปแล้วเหรอเฮ้ยนี่อย่ามาจับผมฉันนะอย่าอย่าอย่า นี่เสื้อตัวโปรดของฉันเลยนะโอเคเข้าใจแล้วค่ะไม่มีปัญหาค่ะเดี๋ยวจะส่งคอนแทคไปให้นะคะโอ้ยเหนื่อยจังเลย
แม่คะดูที่เคซี่ทำกับไฟของหนูสิเสื้อหนูด้วยแม่คะพี่ทำไฟของหนูพังอัพ TikTok ไม่ได้แล้วนะคะแม่ดูนี่สิคะ
นี่มัน contract ของฉันจะส่งไปไม่ได้แล้วโอ้ยพอกันทีรูบี้ต้องให้แม่บอกอีกกี่ครั้งอย่าเข้ามาในห้องนี้ตอนแม่ทำงานอยู่อะ
แต่แม่คะ
แล้วนี่อะไร ไฟเหรออย่าสร้างปัญหาเพิ่มให้แม่ดีกว่านะรูบี้ไม่ต้องหาเงินให้ครอบครัวนะออกไปได้แล้วแม่ไม่อยากได้ยินอะไรอีกลูกทำแม่เสียงานหมดโอ้ยแล้วฉันต้องทำยังไงอีกเนี่ย
ไอ้นี่มันไม่ยุติธรรมเลย
เห็นไหมไม่มีใครสนใจเธอหรอกนะ รวมถึงแม่ด้วย
พอเลยโถ่ เป็นพี่ที่แย่ที่สุดเลยอะ
ทำไมต้องใจร้ายกับฉันด้วย บางทีฉันควรหายตัวไป ฉันจะทำทุกอย่างที่ทุกคนต้องการ สวัสดีเดรี่ไม่มีใครแคร์ฉันเลยทั้งพี่สาวและแม่ก็ด้วย รักเหมือนกันนะ งั้นเดี๋ยวมาหาฉันใน15 นาทีนะโอเค
โอเคที่รัก
แล้วเจอกัน เรียกฉันมาเลย บ๊ายบาย ฉันต้องแต่งตัวสวยก่อนฮะต้องเตรียมตัวแล้วเฮ้ยเร็วเข้า เฮ้ยฉันรู้แล้วต้องใช้เครื่องสำอางเฮ้ยอยู่ไหนนะ เออ นี่ใช้ไม่ได้อะเฮ้ย มันอยู่ไหนกันนะ ฮะ ฉันมั่นใจว่าอยู่กับเธอเธอชอบเอาของของฉันไปอ่ะ อะไรลิปสติกสุดที่รักของฉันอยู่ไหนฮะนี่ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย
โอเค ครั้งนี้ฉันยกโทษให้ โอ้นั่นไดอารี่ของเธอเหรอ
เอาคืนมานะ
มันต้องสำคัญมากแน่เลยฮะ
ไม่ โอ้ไม่นะ
เธอมีคนที่ชอบเหรอ
ไม่นะพระเจ้าช่วย
โอ้ใครกันนะ ฮะนี่มันหมายความว่ายังไงแต่ นี่มันแฟนฉันนะเธอจะบ้าเหรอ เธอคิดว่าเขาจะชอบเธอหรือไงอะ ตลกชะมัดเลย
พี่คิดว่าตัวเองพิเศษนักหรือไงกัน
บางทีฉันอาจดีกว่าพี่ก็ได้อะ อะไรนะ พูดว่ายังไงนะ
บางทีทอมอาจอ๋อฮะอะไรอะ
ฉันเป็นพี่ของเธอนะและฉันคือคนที่คบกับเขาไม่ใช่เธอนั่งอยู่ในห้องนี่แหละและสำนึกสิ่งที่ทำไปด้วย
โอ๊ย เฮ้ยหยุดนะจะทำอะไรอะ
ก็ขังเธอเอาไว้นะสิ
เฮ้ยอย่านะโอ๊ย
เฮ้ยเปิดประตูนะจะขังฉันไว้
ไม่ได้นะ
ไม่มีทาง
นี่ปล่อยฉันนะ
เธอจะทำอะไรได้เหรอ
ฉันจะเก็บของแล้วออกจากบ้านไปเลยคอยดูเถอะนะ
นั่นพี่ทำอะไรเนี่ย ฉันไม่ให้เธอออกมาเด็ดขาดมันสายเกินไปแล้ว
นี่มันไม่ตลกนะฉันเกลียดพี่เปิดประตูนะ
นี่คือความผิดของเธอเธอควรโดนแบบนี้
พี่เป็นพี่ที่แย่ที่สุดเลยฉันไม่อยากได้พี่สาวแบบนี้แล้ว
พอกันที
ทำไมทำแบบนี้กับฉันอะ
ฮะเดี๋ยวนะฉันไม่ได้ยินอะไรแล้วอะ
นี่พี่ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวเหรอ
ฮะประตูเปิดแล้วอะโอ้ยพี่นี่โง่จริงๆเลย
โอ้ยนี่ทำอะไรลงไปเนี่ยฮะเคซี่
เฮ้ยฉันต้องออกไปจากที่นี่ไหนลองปีนตรงนี้สิโอ้โหเฮ้ยไม่ได้ผลนะอ่าฮะนี่แหละทางออก
ฉันทำได้
เฮ้ยฉันฉลาดกว่าเคซี่เยอะ รูบี้เกิดอะไรขึ้นฮะทำไมเลอะเทอะแบบนี้
คือเคซี่ทำค่ะพี่ขังหนูไว้ในห้องแล้วก็เอาของพวกนี้มา
แม่ไม่สนว่าเคซี่หรือหนูเป็นคนทำนะทำความสะอาดเร็วเข้าเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นเจอดีแน่
แต่เคซี่ทำนะแม่คะ ฉันจะออกไปจากบ้านนี้ แม่จะต้องเสียใจทุกคนจะต้องคิดถึงฉัน
ดีจังเลยที่ได้เจอที่รักก็คิดถึงมากเลย
คิดถึงเหมือนกันนะ
ทอมเหรอ
โอ้ไง
โอ้เขาหล่อจัง
นี่
อุ๊ปส์
เธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย นี่น้องสาวฉันเองอะ
น้องเหรอไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
แต่ฉันจำนายได้นะเรามักจะไปห้องสมุดด้วยกันตอน6 โมงแล้วเรามักจะฉันหมายถึงนายมักจะ
เขาไม่สนใจหรอกนะ
โอ้ใช่ฉันไปห้องสมุดแต่ไม่เห็นจำเธอได้เลย
ฉันต้องทำอะไรสักอย่างละ ที่รัก แน่นอนจำเธอไม่ได้หรอกก็ดูสิคะเธอเป็นเด็กเนิร์ดอะ
โอ้
ไม่นะทำไมพี่ทำแบบนี้
น่าอายเนาะแล้วดูสิฉันมีอะไรนะฮะ
ไดอารี่ของฉันไปเอามาจากไหนนะ
เธอตกหลุมรักนายนะ
ไม่นะนี่มันเรื่องส่วนตัวนะเอาคืนมาเลย
เอาคืนไปสิเอ้า
หยุดนะทำอะไรเนี่ยฉันไม่โอเคเลยแบบนี้อะโธ่
เธอบ้าไปแล้วอะไปกันเถอะ เอ้าฉันมีอะไรให้ดูด้วยนะดูนี่สิจ๊ะ
ไม่มีใครรักฉันเลยเธอไม่รู้จักฉันด้วยซ้ำน่าอายชะมัดเลยฉันอยากหายไปจากที่นี่ฉันไม่อยากอยู่แล้ว ฉันต้องการเงิน ต้องเอาเงินออกจากกระปุกขอโทษด้วยนะ โอ้ เฮ้ยในที่สุดก็จะไปจากบ้านหลังนี้แล้วก็จะไม่มีใครทำแบบนี้กับฉันอีก โอ้ไม่นะเงินไม่พอ ทีนี้ทำไงล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเอาจากเคซี่ก็แล้วกัน ที่ชอบเอาเงินฉันไปแล้วก็ไม่ยอมคืนด้วยเฮ้ยไม่มีแฮะฮะ ทำไมมีหนังสือด้วยล่ะเธอไม่อ่านมันด้วยซ้ำ ไหนดูตรงนี้หน่อยสิ <gasps>
Yes เจอแล้วย่า ทีนี้ฉันก็ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
โอ้อะไรอะ อุ๊ปส์เธอสมควรโดนแล้วฮะ ฉันจะเก็บของและออกจากบ้าน <laughs> โอ้ไม่นะเคซี่ไหนดูสิใครอยู่ตรงนี้ เธอจะไปเดินเล่นกับเพื่อนเหรอฮะ <gasps> อุ๊ยโง่จังฉันเธอไม่มีเพื่อนด้วยซ้ำ
ไม่จริงนะหยุดใจร้ายได้แล้ว
<laughs> ก็มันจริงนี่อะไรอ่ะ ฮะ เธอทำอะไรกับของของฉันฮะ เงินฉันอยู่ไหนอะ ขี้ขโมย
อย่า
เอาคืนมาเดี๋ยวนี้
ยุ่งกับกระเป๋าฉัน
เอามาเลย หน่อย นี่เงินฉันนี่
พี่ติดเงินฉันนะมันเป็นของฉัน
เธอกำลังจะทำมันขาด เงินของฉัน ฉันอุตส่าห์เก็บไว้ซื้อรองเท้าคู่ใหม่ หนีออกไป
ดี ยังไงฉันก็จะไปอยู่แล้วล่ะ
โอ้จริงเหรองั้นก็เยี่ยมไปเลยฉันช่วยเองนะคอยดู
ใช่
เดี๋ยวฉันจะช่วยเก็บของอ่ะเรียบร้อยแล้ว
นี่ทำ
หวังว่าจะไม่ได้เจอเธออีกนะ
ก็ได้ ฉันจะทำยังไงดีฉันควรไปที่ไหนดี
อะ รูบี้นั่นเธอเหรอ เฮ้ยรูบี้เกิดอะไรขึ้น
ฉันหนีออกจากบ้าน
ทำไมล่ะ
ไม่มีใครรักฉันเลยพวกเขาเกลียดฉัน
ไม่จริงหรอกพวกเขาคือครอบครัวนะ อย่าร้องไห้เลย
ฉันจะทำยังไงดี
เอานะมันต้องโอเค ทุกอย่างจะโอเคฉันสัญญา
ใช่นายพูดถูกนะฉันดีขึ้นแล้ว
เห็นไหมไปกันเถอะ
ไม่ฉันไม่กลับบ้าน
แล้วเธอจะทำยังไงจะอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกมันจะมืดแล้วน่ะ
จริงเหรอ
ข้างนอกมันน่ากลัวนะ แล้วจากนั้นมันก็
เอ้ยรู้แล้ว ห้องใต้หลังคาไม่มีใครอยู่ที่นั่นมาตั้งหลายปีฉันจะไปที่นั่น
หยุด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 เดี๋ยวก่อนโอเค
ไม่ฉันเป็นคนเก่งฉันจัดการเองได้
ฉันปล่อยไว้ไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวฉันช่วยเองไปกันเถอะ
จริงเหรอขอบคุณนะ
เอาล่ะไปกัน
โอเค ไม่มีใครอยู่โอเคเร็วเข้า
ฮะ โอเคเงียบๆเข้านะ
เราต้องขึ้นไปข้างบน
เร็วเข้าก่อนที่จะมีคนจับได้
เร็ว ทำได้แล้ว
ว้าวห้องของฉันยังแย่กว่าอีกนะเนี่ย
แมงมุม
โอ้ เออ เธอโอเคไหม เออฝุ่นเยอะเลยแฮะ โอ้ฉันใช้นี่ได้
เฮ้ย
หวังว่าจะไม่มีแมงมุมยักษ์นะ โว้วอยากแย่เพียบเลย เอ๊ะเสร็จฉันละ เอ๊ะสนุกดีเหมือนกันแฮะ ฉันว่าไม่มีใครมาทำความสะอาดตรงนี้แน่ น่าจะหมดแล้วแหละดีขึ้นเยอะโอ้โทษทีฉันไม่เห็นเธอแน่ เดี๋ยวออกให้นะ
ไม่เป็นไร
เอ๊ะนี่ของเธอเหรอ
ใช่แล้วของเล่นสมัยเด็กอะ
น่ารักดีนะ ขวดเหรอ แจ๋วแฟรี่ไลท์นี่
เดี๋ยว เราใช้มันได้นี่ถือไว้นะ
มีอะไรในนี้อีกน่ะ อ๋อ
ฉันจะห้อยมันจากหลังคา
โอ้เจ๋ง โอ้ดูสิว่าฉันเจออะไร
ไม่นะเอามานี่นะ
โทษทีฉันไม่ได้จะล้อเลียนเธอนะมันก็ไม่แย่หรอกฉันก็เคยดัดฟันตอนเด็กๆเหมือนกันดูสิฉันมีรูปด้วยเห็นไหม ฉันดูเต๋อมากเลย
นายน่ารักออก
ในนี้เริ่มเย็นขึ้นแล้วแฮะ
ใช่แล้วฉันว่าเราควรไปเอาผ้าห่มกับหมอนนะ
ดีเลยเดี๋ยวฉันช่วย
ไปกันนะ
เออ อืม อืม
เบานะ
ว้าโอ้
โอ้ฉันชอบหนังเรื่องนี้โอ้โอ้
ทำอะไรเนี่ยไปก่อน
อืม ฉันหิวน้ำจังเลยมันอยู่ไกลเกินไปอ่ะเอ้ย รูบี้ เธออยู่ไหนนะรูบี้ อย่ามาเมินฉันดีกว่านะ รูบี้ รอฉันขึ้นไปก่อนเถอะเดี๋ยวนะ นี่เธอไปแล้วเหรอ บ้านะฉันมั่นใจว่าเธอน่าจะซ่อนที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
เกือบไปแล้ว ผ้าห่มอยู่ใต้นี้นะ
นี่ห้องของเธอเหรอ
เฮ้โฟกัสหน่อยรับไป
โอ้
อ่ะไม่นะเสียงเคซี่นี่โอ้ ซ่อนเร็ว เร็วในนี้
รูบี้ เธออยู่นี่ไหม รูบี้เธออยู่ไหนน่ะ อ่าฮะรู้แล้ว นี่เป็นที่ที่เธอใช้ซ่อนนี่ <gasps> ต้องอยู่ในตู้เสื้อผ้าแน่ๆ
โอ้ เขาน่ารักจังอยากอยู่กับเขาไปตลอด
อย่าล้อเล่นกับฉันดีกว่าออกมาไม่ว่าเธอจะอยู่ไหนก็เถอะนะ
โอ้เราจะทำยังไงดี
ซ่อน
รู้นะว่าอยู่ในนั้นน่ะ ฉันหาเธอเจอเสมอ <laughs> นี่นะ
ไปเอาขนมกัน
วิ่ง ใครปิดไฟเนี่ย เธอเสร็จฉันแล้ว อะไรอะเธออยู่ไหนอะ เธอแอบฉันไม่ได้หรอกนะ อะไรกันเนี่ย รูบี้ นั่นเธอนี่คิดว่าตัวเองฉลาดนักเหรอเดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่ ใช่แล้วฉันรู้ว่าควรทำไง แล้วก็ต้องการนี่ด้วยมาเล่นกันเถอะน้องสาว ฉันต้องสนุกมากแน่ๆเธอคงหิวสินะรูบี้มันต้องตลกแน่ เฮ้ย โดนนี่ซะ
แม่คะ แม่กลับมาไวจังเลย
นี่ลูกทำอะไรเนี่ย เคซี่นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูกบ้าไปแล้วเหรอนี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลูกทำอะไรแบบนี้ได้ทำแบบนี้ทำไมกันเนี่ยฮะทำไม
พวกเขากำลังเถียงกันเร็ว
เคซี่กำลังโดนดุเลยกลับไปที่ห้องใต้หลังคากัน
ถึงทำตัวแบบนี้ ลูกโตแล้วทำไมถึงยังอะไรแปลกๆแบบนี้อยู่ได้ฮะ
เฮ้แล็ปท็อปของเคซี่นี่ ทีนี้ถึงตาฉันดูหนังบ้างแล้วนะพี่สาว โอ้ยเราทำได้ โอ้ย
นึกว่าเราจะโดนจับได้ซะแล้ว
มาเตรียมของกันเถอะ
ฉันจะวางผ้าห่มไว้ตรงนี้นะ
ว้าวดูอบอุ่นจัง มาดูหนังกันเถอะนะ
ได้เลย
อ้าว
ฮะ
โอ้แบตเตอรี่หมดอ่ะเฮ้ยฉันยังอยากดูหนังอยู่อ่ะ
งั้นทำอย่างอื่นก็ได้
ทำอะไรดีล่ะเดี๋ยวนะ วันนี้ต้องมีอะไรให้ทำบ้างสิ รู้แล้วฉันเคยเรียนการทำโปรเจคเตอร์ที่โรงเรียนนี่เราต้องใช้กล่อง ของเล่นวัยเด็กของฉัน จากนั้นตัดให้เป็นรู
โอเค
จากนั้นก็ใช้แว่นขยาย วางไว้ตรงรู ฮะโอเคขอมือถือหน่อยสิ ไว้ใจฉันสิ
มันได้ผลไหม ว้าวเธอฉลาดจัง นี่มันเยี่ยมเลย
โอ้ไม่นะท้องฉัน
อยากกินพิซซ่าเหรอ
ใช่แล้วรู้ได้ไงอะ ฉันจะสั่งมัน ฮัลโหล สั่งพิซซ่าหน่อยค่ะ หน้าอะไรดีอะ
หน้าอะไรครับ เปปเปอโรนี่
เปปเปอโรนีค่ะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะ bye พิซซ่าจะมาใน10 นาที
มาดูกันต่อเถอะ
เย้
<laughs> ฉันว่านายอย่าเป็นที่นี่แหละ สวัสดีครับพิซซ่ามาส่งแล้วครับ คุณอยู่ไหนครับ
ถอยหลังไปหน่อยค่ะอีกนิดนึงค่ะ ไปทางซ้ายหน่อยอ๋อไม่ซ้ายของคุณค่ะ ซ้ายกว่านี้อีก
โอเค
ไปทางขวา
เออทางนี้เหรอครับ
ไปทางขวาเรื่อยๆค่ะอีกนิดนึงหยุดตรงนั้นแหละใช่
เออ เออแปลกจังฮะ นี่ครับ ราคาอยู่ที่25เฮ้ยแล้วเงินล่ะครับ เอ๊ะ <laughs> ฉันอยากกินจะแย่อยู่แล้ว
ฉันด้วย
อ๋อ
อี พิซซ่าที่เก่ากว่าฉันอีกอะ
เอออยากกินนี่จะดีกว่านะ
ฉันก็ไม่เสี่ยงหรอกโอ้เฮ้ย
แต่เรายังต้องการอาหารอยู่นะ
แม่ต้องฆ่าฉันแน่เลย ฉันต้องหาเธอให้เจอแต่ว่า ฉัน จะทำยังไงอะ คิดสิเคซี่คิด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  ฉันโทรหาเพื่อนเธอก็ได้นี่ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่รู้จักเพื่อนของเธอ อันที่จริง
ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอเลยอะ นี่มันแย่มากแย่มากๆใจเย็นเคซี่ เธอต้องทำความเข้าใจว่ารูบี้จะไปที่ไหนคิดแบบรูบี้สิ ถ้าฉันเป็นเด็กเนิร์ดฉันจะไปที่ไหนกัน ใช่แล้วห้องสมุด ใช่แล้วฉันจะโทรไปที่นั่น ฉันหวังว่าเธอจะอยู่ที่นั่นนะฉันควรคิดออกให้เร็วกว่านี้เฮ้ย
สวัสดี
สวัสดีค่ะช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะฉันกำลังตามหาน้องสาวของฉันอยู่ค่ะ
โอ้ใครเนี่ย
น้องสาวค่ะ
ฮะใครนะ สายเหรอ
สายเหรอน้องสาวค่ะ
โอ้ โทษทีโทษทีฉันไม่มีหนังสือเล่มนั้นนะ
ฮะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ที่รัก5 โมงแล้วฉันต้องกลับบ้านแล้วละบาย
ฮะ เอ้ยเพราะอย่างนี้ฉันเลยไม่ไปห้องสมุดยังไงเล่าอะไรเนี่ย <gasps> ร้านพิซซ่าที่เธอชอบนี่เธอต้องสั่งแน่ๆที่นี่แหละที่จะหาเธอเจอสวัสดีช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ
เรามีโปรโมชั่นตอนนี้
เจ๋งเลยฉันควรสั่งพิซซ่าบ้างนะเนี่ย ขอเปปเปอโรนี2ค่ะ เพิ่มชีสด้วยนะ <gasps> แต่ฉันต้องหารูบี้สิ ทำไมเธอต้องหาเรื่องฉันตลอดเลยเนี่ยน่าหงุดหงิดจริงๆเลยโอ้ยโอ้ยเท้าฉันโอ้โอ้โอ้
เคซี่เกิดอะไรขึ้นเหรอ
โอ้พระเจ้าช่วย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างรู้แล้วฉันจะซ่อนหมีไว้ข้างใต้ผ้าห่มแบบนี้ล่ะ
contract จะพร้อมพรุ่งนี้ค่ะใช่แล้วขอบคุณค่ะเคซี่เกิดอะไรขึ้นลูกทำไมเอะอะจังเลยเนี่ยฮะ
แม่คะไม่มีอะไรค่ะ รูบี้หลับอยู่นะคะ ฝันดีนะน้องสาว
งั้นเหรอหลับเหรอฮะ เวลานี้เนี่ยนะแล้วการบ้านของเธอล่ะรูบี้
แต่แม่คะน้องเหนื่อยค่ะเธอต้องพักผ่อนให้พอ คือหนูหมายถึงแม่ก็เห็นเธอแล้วอะ
ประชุมอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ค่ะแบบนะคะเคซี่ดูแลน้องด้วยนะแม่ต้องไปแล้ว
อ๋อได้ค่ะแม่
โอ้ยเกือบไปแล้ว
เธอยังหิวอยู่ไหม
หิวมาก
เฮ้ยได้กลิ่นนั้นไหม
สาวๆอาหารเย็นพร้อมแล้วจ้า
โอ้อาหารเย็น
เดี๋ยวฉันไปเอาไว้ให้เอง
ฉันเองถ้ามาขอเจอฉันฉันรับหน้าเอง
ฮีโร่ของฉันสุดยอดเลย
ทุกอย่างตามที่บอกเลยแป๊บนะสาวๆมากินข้าวได้แล้ว
ค่ะทำยังไงดีแม่ต้องรู้แน่ว่ารูบี้ไม่อยู่ฉันจะทำยังไงดีทำยังไงดี โทรหาทอมก็แล้วกัน
ใกล้ได้แล้ว โอ้สปาเกตตี้โอ้โหมือถือฉัน เอ้ยเคซี่นี่
อะไรอะ ฉันว่าฉันได้ยินเสียงมือถือนะแปลกจังเลยฮะ เคซี่ลูกทำอะไรตรงนั้นน่ะ แล้วรูบี้ล่ะโอ้
ไม่มีค่ะ
อีกจานไปไหนแล้วอ่ะ ก็ คือบางทีเธอ หนูว่าเธอ อ๋อเธอเอาไปกินที่ห้องใช่ไหมอีกแล้วโอ้ยเด็กเอ้ยโถ ค่ะ ใช่แล้วค่ะอีกจานไปไหนเนี่ยแล้วทำไมเธอไม่ตอบฉันล่ะเนี่ย
ฉันต้องระวังตัวแล้ว
ฉันต้องดูดีสำหรับทอมเหมือนเป็นเดทแรกของเราเลยเอ้ยเข้ามาแล้วโอ้
ได้เวลากินแล้ว
ขอบใจจ้า
เออ รู้ไหมฉันมีบางอย่างจะบอกเธอ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเหมือนกัน
ฉันด้วย
ประเด็นคือว่า
พูดมาเลย
โอเคเธอคนดูนี่นะ
โอ้ยน่าอายชะมัดเลยดีขึ้นหรือยังอะ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเป็นแบบนั้นนะ
โอเคซี่
เฮ้ยอย่ารับสายนะ
ฉันต้องรับ ไงเคซี่
ทอมฉันโทรหานายทำไมไม่รับสายล่ะ
โทษทีฉันยุ่งอยู่น่ะ
ฉันไม่รู้จะทำยังไงน้องสาวของฉันหายไป
จริงเหรอ
อย่าบอกนะทอมเกิดอะไรขึ้นอ่ะนายอยู่กับใครเนี่ย
ไม่มีใครเลย เห็นไหม ฉันอยู่คนเดียว
อ๋อขอโทษนะฉันสับสนนะ
ที่รักฉันต้องไปแล้วขอโทษด้วยนะเดี๋ยวโทรใหม่นะโอเค
ขอบคุณนะทอมเดี๋ยวฉันต้องคิดแล้วว่าจะบอกแม่ยังไง รักนะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะขอบคุณที่ไม่บอกว่าฉันอยู่ไหนนายช่วยฉันไว้อะ
เออ
โทษที
เออ
เชียร์
ฉันมีแผนแล้ว เฮ้ยหวังว่าจะได้ผลนะฉันจะวางเอาไว้ที่นี่ละ เฮ้ยจากนั้นก็เปิดมัน ต้องได้ผลแน่ละนะโอ้
<laughs>
ได้เลยค่ะเดี๋ยวโทรหานะคะโอเค โรบี้อยู่ในนั้นเหรอ
แม่ใช่รูบี้ค่ะ
เธอร้องเพลงเหรอ ไม่อยากรู้เลยนะเนี่ย เคซี่นั่นอะไรเนี่ย
คือว่ามัน รูบี้ร้องเพลงแย่เหรอคะ
ร้องแย่เหรอจริงเหรอเนี่ย โอเคแม่ไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนี้หรอกนะ พาน้องไปเรียนร้องเพลงหน่อยสิ
โอเค
โชคดีไปฉันไม่คิดว่ามันจะได้ผลนะ
ฉันชอบสปาเกตตี้ของแม่จัง
แม่เธอเจ๋งมากเลยฉันกินมาได้ทั้งวันเลยอืม
อร่อยจังเลย ยังกับ
เออใช่แล้ว
ยังกับ
โอ้ไม่นะ
โอ้เสื้อของฉัน
โอ้ฉันขอโทษ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้ฉันหาของก่อนโอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆ
ต้องมีอะไรที่ใช้ได้สิโอ้อ่ะฮะใส่นี่สิมันเป็นเสื้อวัยเด็กของฉันน่ะ
ว้าวน่ารักจังเลย
ใช่แล้ว เฮ้ยนายทำอะไรอ่ะ เขาถอดเสื้อตรงนี้เลยเหรอโอ้โอ้พระเจ้า มันต้องช่วยได้แน่ฉันติดมันไว้ทั่วเมืองเลยเธออยู่ไหนนะรูบี้ เฮ้ยคุณเห็นน้องสาวฉันไหมคะช่วยฉันหน่อยสิ
ไม่รู้อะ
ฉันพยายามทุกอย่างแล้วอะความหวังสุดท้ายของฉัน เสียงกริ่งเหรอใครกันน่ะ รูบี้เหรอ
เราเจอเด็กที่หายไปแล้ว
คือ
เข้าไปสิ
ฉัน
เอ
แต่ว่านี่ไม่ใช่เธอนะคะ
ไม่ใช่เหรอแต่เธอเหมือนในรูปเลยนะ
ไม่ใช่
รับเธอไปสิ
คือไม่ใช่หนูแม่คะ ขอบคุณค่ะแต่ไม่ใช่เธอค่ะแล้วยังกลับมาอีกนะออกไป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 ชิวๆเฮ้ย
เอารับเธอไปสิน้องสาวคุณนี่นะ
โอเคขอบคุณค่ะเคซี่เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ยคนพวกนี้เป็นใครทำไมโหวกเวกจังเลยเพื่อนหนูเองค่ะแม่ หนูจะออกไปเดินเล่นกับพวกเขานะคะเดี๋ยวมานะคะ
บอกแม่มาเดี๋ยวนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่งั้นแม่จะยึดมือถือทั้งอาทิตย์เลยนะจ๊ะ
คือแม่จริงจังไง คือแม่คะคือประเด็นคือ <gasps>
ฮะ อะไรเนี่ย รูบี้น้องสาวของฉันหายไป นี่หมายความว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นกับรูบี้รูบี้หายไปไหนบอกแม่นะนี่ล้อกันเล่นใช่ไหมแม่ไม่เข้าใจเลยนี่อะไรกันเนี่ย
แม่คะ หนูขอโทษค่ะ เป็นความผิดหนูเองรูบี้หายไปเพราะหนู
รูบี้หายไปเหรอเป็นไปไม่ได้อะ เคซี่เดี๋ยวก่อนลูกได้โทรหาน้องไหมได้โทรหาน้องหรือยังจ๊ะ
เธอไม่ตอบหนูค่ะแม่
โอ้ลูกจะไปอยู่ไหนนะ เดี๋ยวแม่โทรเองเธอต้องตอบเพราะนี่แม่เธอนะ
แม่คะหนูขอโทษจริงๆนะคะ
เอ๊ะดีขึ้นหน่อย เฮ้ยเสร็จแล้ว
ฮะโอ้นายใส่แล้วแท้จังเลยฉันชอบยูนิคอร์นตัวโปรดของฉันโอ้เดี๋ยวนะไหนคนดูนี่ฉันมีไดอารี่ที่มียูนิคอร์นด้วยฮะ
ดูสิ
เอ้ยเดี๋ยวนะ ฉันอยากจะขอโทษสำหรับภาพนั้นมันไม่มีความหมายอะไรแค่ภาพนะ
โอ้ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆฉันรู้ว่าสิ่งที่เคซี่ทำมันผิด ฉันไม่รู้เลยว่าเธอทำอะไรแบบนี้
ขอบคุณที่ใช้เวลากับฉันมันมีความหมายมาก
ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยแหละ
ใช่แล้วเราได้สนุกด้วยกันมากๆเลย
บางทีเราควรสนุกด้วยกันบ่อยๆนะ
ฉันก็ว่างั้นนะ
ฉันก็ด้วย
โอ้ มือถือฉันนะ
เออ
โอ้แม่เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าวางนะอย่าทำงั้น
คือ
รูบี้เธอทำแบบนั้นทำไม
ก็แค่แม่เองนะ
ใช่นะสิแม่กำลังเป็นห่วงนะ ฉันรับรู้ได้เลย
ในบ้านนี้ไม่มีใครห่วงฉันหรอกนะ
เธอคิดผิดแล้วครอบครัวของเธอรักเธอนะเธอต้องคุยกับพวกเขา
เดี๋ยวมันก็เหมือนเดิมอะ
ไม่หรอกเชื่อฉันสิไปกันไปคุยกับพวกเขาทุกอย่างจะโอเค
ไม่มีทางหรอกนะ
ฉันจะอยู่กับเธอฉันจะช่วยเธอเองไม่ต้องห่วง
โอเคก็ได้เพื่อนายนะ
ไปกันไหม
ไปกัน
รูบี้ตอบแม่หน่อยสิไหนโทรใหม่สิ
หนูขอโทษค่ะแม่เป็นความผิดหนูเอง
โอ้ย โอ้ได้โปรดได้โปรดรับโทรศัพท์สิลูกอยู่ไหนกัน
โอเคเอาล่ะ แม่คะ หนูอยู่นี่
โอ้รูบี้โอ้ โอ้ลูกกลับมาแล้ว ลูกไปอยู่ไหนมาแม่เป็นห่วงแทบแย่ลูกโอเคไหม
โอ้ ทอม
บอกแม่มาสินายมาทำอะไรที่นี่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันเหรอ
เออ ฉันแค่อยากช่วยรูบี้น่ะ
ฮะ นี่อะไรอ่ะ
เออ
นี่มันเสื้อรูบี้นายต้องอธิบายให้ฉันฟังทุกอย่างเลยนะมานี่เลยทำไมถึงไม่
เรื่องมันยาวน่ะ
แม่โทรหาตั้งหลายรอบนะฮะ
รับสายฉันอยู่ไหนกันสองคนแบบนี้ฮะลูกหิวบ้างหรือเปล่าอยากกินแพนเค้กของโปรดหรือเปล่าเดี๋ยวแม่ทำให้เลยนะจ๊ะโอ้แป๊บหนึ่งนะ
อ๋อ ค่ะได้ค่ะ
โอ้
โอ้หนูเข้าใจค่ะ
บอสโทรมาน่ะ
ไม่เป็นไร
รู้อะไรไหม เขารอได้แหละโอเคเอาล่ะแพนเค้กเนาะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ทำให้นะจ๊ะ
ฮะ ขอบคุณค่ะแม่ ถึงจะมีคนแคร์เราแต่ฉัน อยากให้ทอมแคร์บ้างฮะ อะไรเนี่ยให้ฉันอยู่ข้างๆเธอได้นะถ้าเธอต้องการทอม เขาแคร์ฉันนี่ อยากให้เราได้อยู่ด้วยกันจังเลย มันต้องดีมากแน่ๆเลยสุดยอดไปเลย